เจอกันอีกแล้วครับผม กับทีมงานทวีชัยโปรโมชั่นนะครับ วันนี้จอ 16 เมตรครับผมที่เดิมงานแก้บนวัดสนวนในครับผม ตอนนี้เวลา 17:03 น.ครับ ติดตั้งเดินสายอุปกรณ์ไฟเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับผม เหมือนเดิมครับหนุ่มหล่อของเราประจำทีมงาน ใช่ไหม นี่แหละหล่อสุดแล้วเนี่ยสุดยอดแล้ว <laughs> นะ นะ
หาเตื้อจะถอย
ทำอะไรนะขึ้นไปข้างบนไหน
อ๋อติดตั้งบีมไง
เยอะนะสุดยอดแล้วครับเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมความสนุกสนานหน้าจอเยอะ <laughs> นะครับตู้เบสเหมือนเดิมครับผมนี่นะสวยงามครับผม ไฟป้ายใหม่ หลายท่าน ได้รับชมบรรยากาศช่วงกลางคืนที่ถ่ายให้ชมครับผม บอกว่าโอ้สุดยอดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าจอนะครับผม มาจากหวานการช่างนะครับอาจารย์หวานจังหวัดสุรินทร์นะครับผม จอโค้งเหมือนเดิมครับ วันนี้เป็นงานแก้บนนะฮะเป็นของ เนี่ยเจ้าภาพ กลับบ้านแล้วครับผมโอ้เจ้าภาพนี่ จ้างเสร็จนี่ไม่ได้รอดูหนังเลย นี่นะชื่อเจ้าภาพก็จะเป็น นางสาว พรทิพย์นะครับทูลมานนะครับแล้วก็ นางสาว นรัศยานะชัยยะเทพสถาพรนะครับอันนี้จะเป็นเจ้าภาพนะจากกรุงเทพนะครับผม บนไว้ตั้งแต่ก่อน โควิดนะครับผมโอ้ทีมงานนอนน้อย <laughs> นอนน้อยแต่ 100% ยังจะนางไงเนี่ย sound engineer สว่างที่นะ
ตึงแกบึก
<laughs> งั้นเอาไอ้ติ๊บตำรวยเต้าละกุย <laughs> เอ็งทักก็ได้สเลงไม่เองมีลือคลังเลยเบเตอร์โอกเตอร์อเลย <laughs> นะมึงเกลือเลย
ปรับดีเจเลขมิกอยู่เลยแล้วมันนึกตัวคุ้มมาคอนโทรล
เหนื่อย เนื้อ ปรับปีบอนมือตะลักไม้แล้วบุ้ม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 เลยมึงจะนับเลย
ตามิกตัวก็ตั้งก็ต้อง
<laughs> เหนื่อย
ตั้งปรับมิกอยู่คนเอง
มึงจะนับเลย
เขาสุมาลิง
นี่นะครับ บ้านสนวนในทางด้านเสียงก็ อาจจะไม่ค่อยจัดเต็มเหมือนงานทั่วไปนะครับเพราะว่าบ้านใกล้เรือนเคียง สงสารครับผมหนังมีเกือบทุกวันนะ โดยเฉพาะช่วงฉายนี่เราลดเสียงให้เบาที่สุดเลยเดียวเนาะอาจารย์เนาะใช่ไหม เนาะ แล้วก็เปิดเพลงก็ 2 ทุ่มแค่นั้นเองนะครับจะไม่เปิดดึกจนเกินไปนะครับ
อาจารย์ลินเนี่ยเราพื้นสนามไหม
คือมึงปวดวันครับปวดวัน
<laughs> เจ้าเลยครับผม ทีมงานก็เนี่ยครับผม พูดคุยสนุกสนานกันไปนะครับสำนักงานก็จะอยู่ แถวแถวบ้านเสม็ดนะครับผม เสม็ดสวนนกนะครับผมติดต่อได้ครับ นี่ครับผมว่าที่เจ้าของหน่วยในอนาคตนะจะดูแลหน่วยต่อจากท่านพ่อเยอะ <laughs> แต่ทุกวันนี้ไม่โสดแล้วนะ เสร็จกระหม่อมประโคนชัยอยู่ตุลีบ เอ๊ะเด็ประโคนชัยหรือพระพลาชัยวะ โคนชัยวะ ว่างๆกันเนื้อโมเบอร์คลูนค่ะเด้อหนอแม่นะ เยอะ
บ้านไม่ฉันเช้าไม่ฉันเย็น
<laughs> นี่นะฮะ ป้ายไฟเป็นของเสียอุดมครับผมนะออกแบบดีไซน์มาให้นะครับผมสุดยอดเลย วันกระสังสะเทือนจนป้ายไฟตกอ่ะ <laughs> โหด
มาแล้วบุรีรัมย์มาแล้ว วันนั้นขัดข้องหน่อย
<laughs> วันนั้นบุรีรัมย์ไม่มาและฝั่งทวีชัยตกอีกเบอร์ละเคลียเลยกันเนาะเบอร์จินนาบ
มาแต่ทวีชัยวันนี้เมื่อวาน
นะครับผม นี่นะฮะแม่ค้าพ่อขายแน่นเหมือนเดิมครับผม บรรยากาศนะครับวันนี้วันที่8นะครับผม กุมภาพันธ์ เดือน ช่วงที่พายุฤดูร้อนเข้านะครับช่วงนี้หนังกลางแปลงพวกเราก็ระมัดระวังกันด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม สู้ๆกันต่อไปครับ เจ้าภาพกลับบ้านแล้วครับผมนี่นะฮะทิ้งไว้แค่โพยกับจ่ายตังค์เรียบร้อยกลับกรุงเทพเลยครับผมบนไว้ตั้งแต่ก่อน โควิดนะฮะก็ขอบคุณไปทางด้านนางสาวพรทิพย์ นะครับทูลมานนะครับแล้วก็นางสาว นารัศยานะฮะชัยยะเทพสถาพรนะครับ เจ้าภาพจากกรุงเทพนะครับ คืนนี้ขอเพลงไหมนี่ฮะตัวเล็ก
เหมือนเดิมค่ะปิญญาลูกแม่ค้านะคะ
ขอเพลงเหมือนเดิม ขวัญใจแม่ค้าเหมือนเดิม
ค่ะปิญญาลูกแม่ค้าค่ะ
<laughs> นะไม่ฟังเพลงอื่นด้วยนะฟังแต่เพลงเดิมนี่เลย โอ้นะฮะ
ไม่ใช่หรอกเพลงนี้ฟังแล้ว
งั้นได้ไตรประมาณกิโลวังวันนี้ปลากี่กิโลเนี่ย
8,000 กิโลครับ กว่าจะเสร็จเนี่ยพวกนี้จนไม่ไหวแล้วครับ
<laughs> โอ้
ไปต้องไปทำต่ออีกนี่
โอ้
อัดไว้มันไม่ไหวลูกน้อง
นะฮะ
จะตายแล้ว
ปลาด้วยแล้วก็ แบ่งทีมงานมา เหมือนหายอาจารย์ต๋องไปทางไหนนี่
โลดหนังครับนุ่น
อ๋อ
สไปเดอร์แมนคืนนี้
คืนนี้ชมสไปเดอร์แมนแล้วกันนะครับผมเอาง่ายๆจนจะไม่มีหนังฉายแล้วครับผม <laughs> 2 วันฉาย2 วันฉาย
ลูกน้องเรียบรอบแล้วมันเหนื่อยปลาไม่ใช่เหนื่อยนี่หรอก
อ๋อทีมงานเหนื่อยปลาด้วยวันนี้ 8,000 กิโล
8 ตัน 8 ตันอ่ะ
8,000 กิโล
นี่บอกในรูปที่เวลาเห็นโพสต์นี่อยู่แต่ข้างหลังรถกระบะเลย
ข้างบน
บ้านร้อยกันเนาะไงนังกระสังบ้านคล้า บ้านมาไม้เจียบได้คล้ากันเนาะเงี้ยไม่ร้อยนะ
นำมาปรับเลย
<laughs> เนี่ย อันนี้ก็เปิดลงเสียงเฉยๆนะครับฟังสายันสัญญา โอ้ยลูกตา ลูกตาก็ชอบฟังสายัณห์สัญญา งั้นนะ ส้มไก่จาพ่องหรือว่านกเขา แม่นเต นี่ เปลี่ยน ลูกตาเปลี่ยนเพลงค่ะเด้ย
นั่งโดอะไรพลิกพอเพลงนี่แหละ
เปลี่ยนละบ้านเนาะ ฟังใจ
เหนื่อย
ฟังใจแล้ว
สายัณห์ฟังแต่ไก่จ๋า เปลี่ยนเพลงคลา นู่นเฮ้ย
ไก่จ้าเนี่ย
ไอ้เหี้ย
จำ
<laughs> นะ โอ้ นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นหลานนะครับ ทีมงานนะครับ ก็แฟนก็เป็นพนักงานติดตั้ง วันนี้ก็มาพาแฟนมาขาย โอ้ กิจการครอบครัวเลยนะนี่ ครบวงจรเลยนะนี่ ต้องนั่งต้องนมครกเลยเนาะแม่นะ มึงจะนับเลย ใจเย็นๆนะครับ ช่องวินัยภาพยนตร์ เดี๋ยวให้ลีทองจีถ่ายเสร็จก่อนนะฮะ วินัยภาพยนตร์นั่งก่อน <laughs> นะ ออยซัน ครับผม โอ้ บาท โอ้ บาท โอ้ มืดละวีก แต่บาทเฮยสงสัยปักขยองหมู่ฮะนี่ ตัวซี่สะเดยหมู่นี่
ซี่ขยอง
โอ้ <laughs> สงสัยปะหอยเชอรี่มืดละวีกเลยนี่
คือนะ
<laughs> นู่นให้เมืองเกรอะเลย ครับผม อ่ะ วันนี้ก็อาจจะมีภาษาญี่ปุ่นเยอะนะครับผม ต้องขอประทานอภัยทุกๆท่านที่ฟังไม่ออกนะครับผม ภาษาท้องถิ่นครับ เครื่องปั่นไฟทีมงานครับผม จอดไว้สแตนด์บายฝั่งนี้ครับผม
ไหนลูกหมา
อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ สวยงาม เก็บบรรยากาศมาให้ชมครับผม ไฟแสงสีเสียงก็เข้าไปชมในตัวคลิปเก่าได้นะครับผม ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง วันนี้เอามาฝากนะครับผม ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ชมแล้วแหละนะครับผม ช่วงนี้บิ๊กทวีชัยนี่มีงาน 2-3 วัน 2-3 วันเลยครับผมนะฮะ ช่วงนี้หน้างานกลับมาแล้วครับผม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งขอให้ได้ฉายกันไปเรื่อยๆแบบนี้เด้อนะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกัน เต้าเฮยบัตร สมออยเตราเลกรุปเคนียเนอ สาธุ สาธุ